8 กลุ่มที่มีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราต้องรู้ไว้ เคยไหมรู้สึกกลัวเลย ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์ไม่อยากเป็นอัมพาตคงไม่ใช่พี่ปลาคนเดียวแต่ทุกๆคนมีความรู้สึกเราอยากมีสุขภาพที่ดี เราอยากช่วยเหลือตัวเองได้ดี แล้วเรารู้ไหมเมื่อต้องทำอย่างไร หลังจากฟังคลิปนี้จบพี่ปลาบอกเลย ทุกคนจะได้รู้ว่า 8 กลุ่มที่เสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นมีอะไรบ้าง แล้วกลุ่มเหล่านี้เราต้องมาดูแลหรือป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่าเราต้องรู้จักก่อนว่าอัมพฤกษ์อัมพาตคืออะไร แน่นอนอัมพฤกษ์อัมพาตคือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นทันทีทันใด จากเนื้อสมองขาดเลือดหรือเลือดไปเลี้ยงได้น้อยลง จากหลอดเลือดแดงที่ตีบอุดตันหรือแตก ส่งผลให้เนื้อสมองถูกทำลาย โดยมีอาการแสดงอยู่นานกว่า 24 ชั่วโมง พอเรารู้แล้วอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นอะไร เราก็ต้องรู้ว่าสาเหตุที่มันเกิดเป็นอย่างไร เราถึงจะได้ศึกษาได้ว่ากลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นมีอะไรบ้าง มาฟังกันต่อเลย ส่วนในรายที่มีภาวะสมองขาดเลือดแบบชั่วคราว จะมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้น แล้วจะหายไปเองภายใน 24 ชั่วโมง หรือเกิดอาการขึ้นได้หลายครั้งก่อนจะมีอาการสมองขาดเลือดแบบถาวร ซึ่งหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นจะมีอาการบวมมากหรือน้อยแตกต่างกันไปขึ้นกับตำแหน่งและบริเวณของสมองที่ขาดเลือดไปเลี้ยง พี่ปลาอยากจะบอกว่าปัจจัยเสี่ยงของอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองแบ่งเป็น2กลุ่มได้แก่ ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ได้แก่อายุที่มากขึ้นโอ้ยอายุมันจะมากขึ้นเราจะไปคุมยังไงล่ะคะ มักพบในคนที่วัย 45 ปีขึ้นไป พันธุกรรม เพศ มักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เชื้อชาติ ปัจจัยที่ควบคุมได้ ได้แก่โรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน การสูบบุหรี่ ผู้ป่วยที่เป็นโรคลิ้นหัวใจ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคอ้วน หรือนอนกรน ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากจะบอกเลยทุกคนต้องกลับไปดูเลยค่ะ ว่าเรามีภาวะอะไรไหม ไขมันในเลือดสูงหรือเปล่า เรามีภาวะเบาหวานไหม เรามีภาวะที่เสี่ยงไหม ก่อนอื่นพี่ปลามีเรื่องเล่า แน่นอนคนที่อ้วนมากๆ คนที่โอ้โหกินแต่ของหวานๆจนไขมันในเลือดสูง คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูง คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง โอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสูง ตัวอย่างที่พี่ปลาอยากจะบอก เดิมแถวบ้านพี่ปลาถูกไหมจะมีร้านที่รับซักรีดเสื้อผ้า พี่ปลาก็เคยเอาชุดพยาบาลไปซักรีด ซึ่งสามีเขาเองเนี่ยจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เรียกว่าอาจจะควบคุมหรือไม่ได้ควบคุม ปรากฏว่าวันนั้น ก็มีเด็กเนี่ยเล่นกันเจี้ยวเจ้าเสียงดังคือโดยปกติเจ้าของร้านที่เป็นผู้ชายท่านนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดมากแล้วก็อารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์แรงถ้าได้ยินอะไรเสียงดังๆเด็กร้องไห้เด็กทะเลาะกันเขาจะหงุดหงิดมาก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวันนั้นเด็กทะเลาะกันค่ะพอเด็กทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปห้ามเด็กเขาก็ตะโกนให้เด็กหยุด ในจังหวะที่ตะโกนนั่นเองเส้นเลือดในสมองแตก เขาล้มลงกระทันหันภรรยาเขาเห็นปั๊บรีบพาส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนไข้เลือดนี่ออกในสมองเยอะมากจนอยู่ในภาวะที่เรียกว่า อัมพาตไม่รู้สึกตัว จนสุดท้ายก็รักษาประคับประคองอาการเรื่อยๆก็กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยอาการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และไม่รู้สึกตัวเรียกว่าไม่สามารถโต้ตอบได้ สุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิต พี่ปลาถึงอยากจะบอกทุกๆคนเลยว่าถ้าเราไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราต้องรู้ว่าใครมีกลุ่มเสี่ยงใครที่อ้วนใครที่ความดันโลหิตสูงใครที่เป็นเบาหวานใครที่ไขมันในเลือดสูงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แล้วเรามาดูเนื้อหากันต่อถ้าเราไม่อยากเป็นเราต้องรู้กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้างแล้วเราต้องไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านั้นมาฟังกันเลยใครบ้างที่เสี่ยงเป็นโรคนี้แน่นอน 1. โรคความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจะมีภาวะความดันโลหิตสูงถึง70%และพบว่าการควบคุมความดันตัวบนลงมา 5-6 มิลลิเมตรประหลอดจะลดความเสี่ยงได้40%ทีเดียว ดังนั้นหลายคนที่พี่ปลาบอกเลยเป็นความดันแล้วไม่ยอมกินยาโอ้โหไม่วัดความดันไม่ควบคุมตัวเองพอหมอถามว่าความดันเป็นยังไงก็ตอบไม่ได้ วิธีที่สำคัญคือเราจะต้องควบคุมดูแลตัวเองเสมอ ไปพบแพทย์ตามนัดและก็รับประทานยาพร้อมทั้งดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างเคสที่พี่ปลาเล่ามาแล้ว ไม่รู้ว่าทานยาสม่ำเสมอไหมไม่ควบคุมอารมณ์เวลามีอารมณ์โกรธก็เกิดภาวะเส้นโลหิตสมองแตกได้ โรคอัมพาตก็เป็นหนึ่งในอาการแสดงของภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ไม่ดี 2. เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงเบาหวานคนที่เป็นเบาหวานจะมีโอกาสเกิดอัมพาตที่สูงกว่าคนปกติ 2-3 เท่า 3. ไขมันในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงภาวะที่หลายคนเป็น แล้วไม่รู้ว่าเขากำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงของโรคอื่นๆหนึ่งในนั้นคืออาการอัมพฤกษ์อัมพาตไขมันในเลือดสูงจากข้อมูลก็บอกว่าไม่ได้พบความสัมพันธ์โดยตรงแต่หากได้รับยาลดไขมันในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากๆและมีคอเลสเตอรอลสูงก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดโรคสมองตีบได้ 4. การสูบบุหรี่ พบว่าคนที่สูบบุหรี่จะมีโอกาสเกิดโรคอัมพาตได้สูงกว่าคนทั่วไป 1-5 เท่า และเมื่อหยุดสูบบุหรี่ 2-5 ปี จะพบโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองลดลง
1 2130-40% ดังนั้นใครที่สูบบุหรี่อยู่ต้องหยุดสูบเพื่อสุขภาพของเราเอง และที่สำคัญ นอกจากเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบุหรี่ยังมีผลทำลายปอดของเราอย่างชัดเจน ข้อ 5 การดื่มแอลกอฮอล์ บอกเลยว่าการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มความเสี่ยงแน่นอน 6. ภาวะอ้วน BMI มากกว่า 25 อ้วนลงพุง ผู้ชายนี่ 40 นิ้ว ผู้หญิง 35 นิ้ว การคำนวณ BMI พี่ปลาบอกเลยว่าสามารถทำได้โดยนำน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง เช่นถ้าเราสูง 175 เซนนั่นก็คือ 1.7 ยกกำลังสอง ถ้าหารแล้วมากกว่า 25 แสดงว่าคุณอยู่ในภาวะอ้วน 7. การไม่ออกกำลังกายเลย การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายทำให้อวัยวะส่วนต่างๆของเราทำงานได้ดีขึ้น แล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายไม่มีเวลาเลยพี่ปาทำยังไงดีอยากออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาสร้างเวลา จัดสรรเวลาเพื่อสุขภาพเพื่อโตของเราเองมาฟังกันต่อ บอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราเกิดในภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต 8. ภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ภาวะนี้คือการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ซึ่งการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ จะมีช่วงที่หัวใจไม่บีบตัว หรือบีบตัวช้ากว่าปกติ ทำให้เลือดในห้องหัวใจไม่ไหลเวียน อาจเกิดการตกตะกอนของเลือดกลายเป็นลิ่มเลือดได้ เปรียบเทียบได้กับน้ำที่ไม่ไหลเกิดตกเป็นตะกอนแล้วก็ลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในห้องหัวใจก็หลุดขึ้นไปอุดตันในเส้นเลือดสมอง ภาวะนี้เกิดได้มากขึ้นในผู้สูงอายุ ซึ่งปกติแล้วคนไข้มักไม่มีอาการ การตรวจสุขภาพประจำปีอาจจะช่วยให้พบภาวะนี้ได้ จากสถิติพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้ามีภาวะ atrial fibrillation นี้ จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าทีเดียว ดังนั้นการที่เราตรวจสุขภาพของเราประจำปีจะช่วยสิ่งต่างนี้ได้ เมื่อเรารู้ 8 กลุ่มเสี่ยงนี้แล้ว แล้วเรานำมาดูแลตัวเอง เราไม่อยากเป็นกลุ่มเสี่ยงท่านใดท่านหนึ่งในกลุ่มใดเลย โอกาสที่จะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตก็จะลดลง ถึงตอนนี้กลับไปดูแลตัวเอง แล้วเราจะได้ไม่เกิดปัญหาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพี่ปลาแล้วก็รอดูในสิ่งดีๆที่พี่ปลาส่งให้ทุกวัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ